สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่สนาม Nikanti ครับ มางานตีกอล์ฟของ BMW เป็นงานประจำปี เรามารีวิวรถกันครับ รถกอล์ฟของสนาม Nikanti เป็นรถ Club car รุ่นตัวท็อปนะครับ สุดยอดมาก เพราะว่ามีนี่ครับ กระติกน้ำแข็งครับ ที่อื่นไม่ค่อยมีครับ เดี๋ยวจะมี GPS ให้ดูด้วยนะ แล้วรู้ว่าอยู่ตรงไหน รถเราอยู่ตรงไหน ห่างจากหลุมไปเท่าไหร่ แล้วเราสามารถที่จะ plan shot ได้ นี่สมมติว่าเราตีระยะ101จากจุดนี้ก็จะรู้ว่าต้องตีอีกเท่าไหร่ถึงจะถึงหลุม เป็นตัวท็อปครับก็มี flyover ด้วย บินให้ดู นี่ บินให้ดูทั้งหลุม จะได้เห็นเลยเอาก่อนนะใครมาสนามนี้กล้องเกิ้งไม่ต้องใช้ ใช้รถนี่แหละ